เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าเรซิ่นแต่ละแบบต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง epoxy resin กับ ยู วี resin กันค่ะ epoxy resin นะคะของเราก็จะมีสองแบบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบบตัวหล่อธรรมดากันก่อนนะคะ นั่นก็คือตัว Easy Resin ค่ะ ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสอง part นะคะ ก็คือ part A ค่ะ แล้วก็ part B นะคะ part A เป็นน้ำยาเรซิ่น ส่วนตัว part B เป็นตัวเร่งแข็งค่ะวิธีการผสมนะคะก็คือต้องผสมตัว A กับตัว B นะคะเข้าด้วยกันในอัตราส่วนอยู่ที่สองต่อหนึ่งค่ะ ก็คือตัว A นะคะจะอยู่ที่สองส่วนแล้วก็ตัว B อยู่ที่หนึ่งส่วนตามน้ำหนักนะคะ แล้วมันก็จะทำปฏิกิริยาจนแข็งค่ะ สามารถดูวิธีผสมที่ถูกต้องได้ที่ตัว I ด้านบนได้เลยค่ะ จุดเด่นของ epoxy resin ตัวหล่อหนาทั่วไปนะคะ ก็จะใสเงาไม่มีกลิ่นฉุนค่ะ แล้วก็ตัวนี้เทหนาต่อรอบได้ สองถึงสาม เซนค่ะ สามารถทำได้ทั้งงานใหญ่แล้วก็งานเล็กเลย ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่ก็พวกเทโต๊ะเทเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เทพื้น ส่วนชิ้นงานเล็กนะคะ ก็จะเป็นพวกที่รองแก้ว ทำเคสโทรศัพท์ หรือว่าเป็นตัวพวงกุญแจค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันหมดเลย แห้งภายใน สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แบบที่สองก็คือ Cast Epoxy แบบหล่อหนาพิเศษค่ะ ก็จะมีขวด part A นะคะกับ part B เหมือนตัวหล่อหนาธรรมดาเลย แต่แตกต่างกันที่ตัวนี้สัดส่วนใน part A นะคะจะเป็นสามส่วน แล้วก็ part B นะคะจะเป็นหนึ่งส่วนตามน้ำหนักค่ะ จุดเด่นของ Cast Epoxy นะคะก็คือเทหนาต่อรอบนะคะได้ แปดถึงสิบห้า เซนค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเหลืองช้าเพราะว่าจะมีตัวกัน ยู วี ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับงานขนาดใหญ่นะคะ ที่ต้องการเทหนาๆค่ะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะก็จะเหมาะกับพวกหล่อดอกไม้ค่ะ แล้วก็หล่อเฟอร์นิเจอร์หล่อโต๊ะนะคะ ที่ต้องการความใสเงามากๆ ก็ใช้ตัวนี้ได้ หรือว่าจะเป็นการหล่อชิ้นงานนะคะ ทรงสูงๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่ต้องการความใสมากๆเหมือนกันก็ใช้ตัว Cast Epoxy ได้ค่ะแต่ตัวนี้นะคะจะแห้งภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องเปิดพัดลมเป่าจ่อที่ชิ้นงานตลอดจนแข็งค่ะ เพราะว่าเรซินสูตรนี้เป็นสูตรของต่างประเทศค่ะ อากาศในบ้านเราจะค่อนข้างร้อน แล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงกว่ามากๆค่ะ ดังนั้นเราจะต้องใช้พัดลมนะคะ เป่าช่วยระบายความร้อนให้ตัว Cast Epoxy จนกว่าจะแข็งค่ะ ถ้ามันร้อนเกินไปอาจจะทำให้ตัวเรซินเกิดการแตกและร้าวได้ค่ะ ยู วี Resin นะคะ ตัวนี้จะมีขวดเดียวก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องผสมสูตรอะไรเลยนะคะ แต่ข้อสำคัญสำหรับ ยู วี Resin ตัวนี้นะคะ จะแข็งตัวก็ต่อเมื่อโดนแสง ยู วี เท่านั้นค่ะ อุปกรณ์สำหรับฉายแสง ยู วี นะคะ ก็จะมีเป็นไฟฉายแสง ยู วี สีม่วงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องอบเล็บเจลนะคะ หรือว่าเครื่องอบ ยู วี แบบนี้เลย หลังจากโดนแสง ยู วี นะคะ เพียง สองถึงห้า นาที ชิ้นงานก็จะแข็งตัวเลยค่ะจุดเด่นของ ยู วี Resin นะคะ ก็คือแห้งไว เมื่อเราหยด ยู วี Resin บนชิ้นงาน เอาไฟฉายส่องนะคะ ก็คือแห้งเลย แต่มันจะเหมาะสำหรับชิ้นงานเล็กๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าชิ้นงานใหญ่ไฟส่องไม่ถึงชิ้นงานอาจจะไม่แห้งได้ค่ะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นจิวเวลรี่ เคลือบพระเหรียญ หรือว่าเคลือบหน้ากากพระค่ะ สรุปนะคะ เรซินทั้งสามแบบก็จะมีความเหมาะสมในการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำชิ้นงานแบบไหน ก็สามารถเลือกน้ำยาเรซินให้เหมาะกับชิ้นงานนั้นได้ค่ะ
และตอนนี้เราก็มีคอร์สสอนทำเรซิ่นสำหรับมือใหม่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้ หากใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ description นะคะ